สวัสดีครับ อยู่กับรายการตลาดเมือง วันนี้จะอู้ถึงเรื่อง สิบสองเป็ง และเรื่องราวของเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสาร เอาละมาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็จะอู้ถึงประเพณีนี้เนี่ยสักหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นที่สังกาอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า เอ๊ะ ตกลงมันจะเป็นเรื่องที่เล่ากันมาก่อนนะครับ โดยข้อสังกาเหล่านี้นะครับ บอกว่า เอ๊ะ มันอาจจะมีการแปลว่าเคลมเนาะหรือว่าการรวมการแม่การประกอบใหม่ในการสร้างประเพณีในความเชื่อของประเพณี 12 เป็งนี้ก่อนที่มาที่ไปก็คือในประเพณี 12 เป็งเนี่ยหนึ่งเฮาอุทิศทำบุญหาผู้ที่ล่วงลับไปอันนี้โดยทั่วไปเนาะสองและเราก็จะได้ยินเรื่องราวของเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสารในประเพณีเปตพลีผมว่าสองเรื่องนี้มันเกี่ยวเนื่องกันอย่างใดหรือว่ามันเกิดจากการมัดกรุ๊ปกัน <laughs> การมัดกรุ๊ปกันคนเดียวก่อนนะครับหนึ่งก็คือในประเพณี 12 เป็งเนี่ยนะครับด้านเหนือเขาว่า 12 เป็งในภาคกลางเขาว่าเดือน 10นะครับหรือบอกว่าเดือนศาสตร์สารตะนะครับซึ่งมันจะเป็นประเพณีศาสตร์เดือน 10มั้งก่อนะฮะประเพณีศาสตร์เดือน 10แต่ว่าของทางภาคใต้ภาคกลางเนี่ยก็จะเน้นในวันส่งก็คือวันเดือนดับของล้านนาจะเน้นในวันเดือนเพ็งนะครับนะในประเพณีนี้แล้วประเพณีที่เกี่ยวข้องมันมีอย่างแหมก่อมันมีตั้งแต่ถ้าเป็นเดือนปีปกติของจีนเนาะถ้าเป็นปีปกติของจีนเนี่ยเปิ้นจะกระทำบุญเนี้ยก่อนคนเมืองเฮาไปเดือนหนึ่งหมายความว่าถ้าเป็นปีปกติของเปิ้นเนี่ยเปิ้นก็จะก่อนหน้าเฮาเดือนนะฮะก่อนหน้าเฮาเดือนแต่ปีนี้ตังจีนเป็นอธิกมาสเปิ้นเติมเดือน6 2เตื้อนะครับมันก็เลยคดลงมาพ่วงเดียวกันกับบ้านเฮานั่นก็คือประเพณีศาสตร์จีนกับประเพณีศาสตร์จีนมันก็เหมือนกับการอุทิศไปหาคนที่ล่วงลับดับขันไปเหมือนกันนะครับเป็นอันเดียวกันเลยเป็นความเชื่อเหมือนกันเลยแล้ว ถ้าอย่างบอกว่ากู้ปีจะก่อน1เดือนก็คือตกเดือน11เหนือเนาะตกเดือน11เหนือแล้ว หรือว่าเดือน9ใต้แล้วในหลังประเพณีเดือน9ดับนะฮะมันก็จะมีคล้ายๆกันก็คือการอุทิศของพลีกรรมเหล่านี้นะครับวางใส่ควักใส่ตองวางไว้บนดินนะครับกลายเป็นบุญเข้าประดับดินนะฮะกลายเป็นบุญเข้าประดับดินไป แล้วพอทัดนั้นมาแถม15วันก็จะมาเป็น12เปง นะคนเมืองก็นิยมตามขันข้าวหาผีแต่เกาน้ำเมินนะครับแล้วสุดท้าย เดือน12ดับนะฮะประเพณีชิงเปรตของภาคใต้นะครับแล้วก็ ศาสตร์เดือน10ของภาคกลางแล้วเปิ้นเขาว่าเดือนบุหนึ่งก็ ในเดือนศาสตร์เนี่ยคำว่าศาสตร์มันใน ฤดูกาลเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับนะของต่างซีกโลกเหนือจะเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วง แล้วการเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง นะครับในช่วงนั้นน่ะ มันจะมีจุดเปลี่ยนก็คือจุดที่เมื่อวันกับเมื่อคืนยาวเท่ากันนะครับเมื่อวันกับเมื่อคืนยาวเท่ากันเนี่ยนะครับ ราตรีทิวาราตรีเสมอภาคนะมันจะเป็นช่วงแบบเมื่อวันเมื่อคืนยาวเท่ากัน ซึ่งมันมี2เตื้อเตื้อหนึ่งคือช่วงประมาณมีนาอันนั้นว่าวสันตวิสุวัตนะวสันตวิสุวัตก็คือช่วงฤดูใบไม้ผลิและจะมีแหมช่วงนึงคือช่วงสารตะนะฮะสารตวิสุวัตนะครับก็คือ ศาสทวิสุวัตเนาะนะครับก็จะเป็นช่วง เดือนกันยายนแล้วก็เป็นช่วงใกล้เคียงกับประเพณี12เปงนี้ตัวนะนึ่งก็คืออาจจะอันนี้อาจจะเอาปรากฏการณ์ที่ เมื่อวันเมื่อคืนยาวต่อกันแล้วหลังจากนี้ต่อไปจะเป็นช่วงที่เมื่อคืนยาวเมื่อวันเริ่มสั้นลงนะครับ อาจจะเป็นที่มาว่ามันเป็นช่วงที่ เปิดประตูเมืองก็ได้นะครับแล้วกำนี้ มันก็เริ่มจีนลาวไทย บัจจีนลาวไทยอย่างเดียวเนาะนะครับในเรื่องของในวัฒนธรรมเขมรนะฮะก็มีแซนดนตานะครับแซนดนตามันก็เป็นประเพณีอุทิศไปหาคนตายเหมือนกัน มันอาจจะกล่าวได้ว่ามันจะเป็นความเชื่อที่มาจากจีนหรือว่าเป็นความเชื่อที่ อยู่ในภูมิภาคเหล่านี้มาอยู่ก่อนแล้วนะครับนะอยู่ก่อนแล้ว เรื่องของความเชื่อเรื่องของ บรรพบุรุษเรื่องของ ประเพณีอุทิศไปหาคนตายเนี่ยนะครับนะ ซึ่ง มันมีตั้งแต่โบราณแล้วแหละว่าจะเป็นคนที่ ตายไปแล้วมันจะมีชีวิตไปแห่งในโลกหน้านะครับ อันนี้มาตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์เนาะแล้วทีนี้ พอศาสนาพุทธเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็เลย มันผนวกกับความเชื่อเรื่องผีนะครับมันก็เข้ากันได้อย่างลงตัวนะครับนะเพราะว่า จากความเชื่อเรื่องผีที่อุทิศไปหาคนตายแต่ก่อนอาจจะ ห้ามเนาะใจกันห้ามเอาใจผ่านวรรณศิลป์นะผ่านการขับขานผ่านเสียงอย่างเช่นซอ การห้ามแบบให้ป้าหนานป้าน้อยป้าหนานที่เปิ้นห้ามเวลาห้ามพวกกินข้าวตามเพื่อจะมีการที่เกาะกันสัมผัสกันทรงสัมผัสกันไป นะแล้วพอดีมาผ่านเกาะผ่านตุเจ้านะครับก็จะมีเรื่องเล่าที่เข้ามา เสริมอย่างเรื่องของการ ส่งสาข้าวไปฮื้อกับลูกพราหมณ์นะส่งกู้วันบ่ได้กินแต่มีวันหนึ่งไปบ่ได้เอาฮื้อตุเจ้าถวายตุเจ้าตุเจ้าได้ฉันลูกพราหมณ์ ได้กินพออันนี้ก็เป็นว่าผ่านตุเจ้านะครับก็ คนที่ตายถึงจะได้ฮับอันนี้ก็เป็นแหมเรื่องนึงที่เข้า มาสอดฮับกับในเรื่องนี้นะครับแล้วแถมเรื่องนึงคือเรื่องที่เป็นเรื่องหลักเลยก็คือเรื่องของเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธ เรื่องราวเหล่านี้อยู่ในไหนนะครับ ปรากฏว่าไปค้นพอเนี่ยนะครับอยู่ใน อรรถกถานะครับในอรรถกถาซึ่งเป็นเอกสารรุ่นหลังเนาะที่อธิบายนะครับใน ขุททกนิกายเปตวัตถุปฐมวรรคนะครับ ซึ่ง จะเล่าเรื่องราวของ เหตุการณ์นี้นะครับ ลองไปเสิร์ชในคำว่าเปตวัตถุก็ได้นะเปตวัตถุ หรือว่าเรื่องของพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธนะครับเป็นช่วงพรรษาแรกๆหลัง การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะครับ เรื่องราว เหตุการณ์เนี้ยนะครับนะหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วนะครับไป โปรด ปัญจวัคคีย์ตั้ง5นะครับ แล้วก็ไปโปรด ชฎิลสามพี่น้องนะครับไปโปรดชฎิลสามพี่น้องนำโดยพระอุรุเวลากัสสปะนะครับพระอุรุเวลากัสสปะ หรือว่าเป็นพระกัสสปะนะฮะนะที่เป็นอรหันต์จนถึงตอนนี้ที่ว่ายังบอก คือว่า ตายบ่เน่าเท่าบ่ตายเนี่ยนะครับ แล้วก็ มาถึงหลังจากนั้นก็จะมาโปรดพระเจ้าพิมพิสารซึ่งพระเจ้าพิมพิสารขอไว้ว่าถ้าตรัสรู้แล้วก็ขอขึ้นมาโปรดนะครับก็ได้มาโปรดพระเจ้าพิมพิสารแล้วก็เหตุการณ์นี้อยู่ในช่วงนั้น หลัง ในช่วงปีแรกเลยนะครับปีแรกในหลังจากตรัสรู้ซึ่งในเรื่องก็บอกว่าใช้เวลาประมาณ7สัปดาห์7สัปดาห์หลังอุบัติขึ้นในโลกไปโปรด อย่างนี้นะครับ7สัปดาห์ แต่บัดนี้จะว่า7สัปดาห์นับจากไหนนับจากที่ตรัสรู้แล้ว7สัปดาห์หรือนับจากเสวยวิมุตติสุขแล้ว นะครับ7สัปดาห์ ถ้า7สัปดาห์มันจะเป็นเดือนกับ4ติดนะครับเนาะเดือนกับแถม4ติด ถ้าเสวยวิมุตติสุขจากแรกเริ่มคือ4ติดนะครับเนาะ4ติดมันก็เป็นแหมเดือนเดือนปลายนะครับเนาะ นะฮะ ก็ หรือจะเป็น7สัปดาห์ก็ในยุคหลังเนี่ยนะครับ ก็มา เปลี่ยนเหตุการณ์ในยุคแรกๆนะครับเนาะถามว่าโปรดพระเจ้าพิมพิสารเมื่อใดก็หลังโปรดชฎิลสามพี่น้อง นะครับนะเดินทางจาก อุรุเวลาเสนานิคมนะครับมาถึงเมืองมคธเนี่ยใช้เวลาเท่าใดก็ ยังบ่ได้ไล่พอเตือนนะครับมาเป็นเหตุการณ์ในช่วงนั้นนะครับแล้วเรื่องของเรื่องก่อนเล่าย้อนไปถึง92กัป นะฮะ92กัปนับแต่ภัทรกัปนี้นะครับ กัปนี้มีพระเจ้ามาแล้ว4พระองค์นะครับกัปนี้มีพระเจ้ามาแล้ว4พระองค์ ย้อนก่อนไปนั้นแห่ง92กัปกัปหนึ่ง เมื่อนานนะครับเนาะดอยเต้าม่อนเต้าดอย100 ปีไหนเอาผ้ามากวัดแหกรรมจนถึงดอยนั้นเลี่ยนเปียงนั่นนะกับหนึ่งนะครับนะ92ย้อนไปอ่ะเมินมาเมิน แล้วในตอนนั้นเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ มีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งนะครับเป็น ราชบุตรนะครับเนาะเป็นราชบุตรของ พระจยเสนนะครับเนาะเป็นราชบุตรของพระจยเสนชื่อว่าพุทธะนะครับเนาะ หลังจากที่ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนะครับพระจยเสนก็บปันไผ่ทำบุญทำเอง จะพระเจ้าก็ลูกก็ลูกเฮาพระเจ้าก็พระเจ้าเฮาเนาะนะครับพระเจ้าก็เป็นของเฮาก็ ทำบุญตัวเก่าด้วยตัวเก่าคนเดียวบ่ปันไผ่ กับนี้มันมีลูกสามพี่น้องนะครับนะลูกสามพี่น้องแต่ต่างแม่กันของพระเจ้าชัยเสนเนี่ย ก็แค่ตานนะ ก็แค่ตานหาน้องนะครับก็ตานหา ไม่แน่ใจว่าเป็นน้องหรืออ้ายเนาะนะครับก็ทำบุญกับพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ ก็ แต่งแค่ทำบุญเพราะว่าป้อขางป้อบ่ปันนะบ่ปันตาฮื้อทำบุญ ก็แต่งบอกว่ามีศึก นะมีศึกอยู่ตามชายแดนสามพี่น้องไปปราบ เสร็จได้ชัยชนะปิกมา ก็ปั่นปอน บอกว่าโอเคจะปั่นปอนฮื้อนะครับ ลูกก็ขอปอนบอกว่าขอฮื้อได้ร่วมทำบุญเป็น อุปถากพระพุทธเจ้านะครับป้อก็ว่ามาได้ นะบ่ได้อีเนาะแต่แรกก็ ต้องได้แต่ว่า อัน ปะว่าบอกช่วงระยะเวลามา3 ปี ก็ว่าได้1 ปีก็ว่าได้นะครับสุดท้ายได้ตึกเหี่ย3 เดือนนะครับ3 เดือนกับ3 เดือนก็อุปถาก3 เดือนไป กำนี้3พี่น้องก็โอ้พวกกินโคตานทำบุญสุนทานใน3 เดือนนี้นะครับเนาะคือกับตามพระพุทธเจ้านอกจาก3พี่น้องแล้วยังมีบุคคลแถมบุคคลหนึ่งนะครับเนาะจะมีบุคคลแถมบุคคลหนึ่งเป็นเสมียนนะครับเนาะเป็นนายเสมียนของ3พี่น้องเนี้ยนะครับเนาะเป็นนายเสมียน ชื่อว่าพันธาคาริกะนะเป็นตำแหน่ง พันธาคาริกะนะครับก็คือพวกที่ เฝ้าอาคารสมบัติอย่างต่างๆนะครับเนาะ ก็คือนายเสมียนที่ร่วมทำบุญนะครับซึ่งนายเสมียนเนี้ยก็พร้อมภริยาและบริวารแห่งปานหนึ่งนะครับ ไปร่วมทำบุญ อุปถากพระพุทธเจ้า ซึ่งถ้าหาก ฟังดูมันก็แทบจะบ่มีอย่างที่มันผิดแผกแตกต่างผิดปกติแต่มันก็มีที่ผิดปกติเพราะว่าคนหลวงคนหลายมันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับนะ อันเนี้ย เป็นกลุ่มที่ชอบเตปอยนะครับเนาะเปิ้นมีปอยหลวงปอยลำอันเนี้ยเตปอยบ่สนใจนะครับเปิ้นมีของกินเปิ้นมีครัวตาลไปถวายพระพุทธเจ้าอิตมุเนี้ยบ่สนนะฮะกินครัวกินครัวตาลเปิ้นนะไปม้างครัวกินครัวตาลเปิ้นนะครับ ก็ สุดท้ายพอไปม้างครัวกินครัวตาลเปิ้นแล้วเนี่ยนะครับก็ พอตายไปก็ไปสู่มรหกตายเป็นผีหนีเป็นเพศทุกขเวทเวทนาคนที่เปิ้นบ่ได้ไปเตเปิ้นได้ทำบุญเปิ้นก็ได้ไปเสวยสุขนะครับนะกีจากกีกับก็ เปิ้นก็ได้ไปสวรรค์ ตั๋วเก่านี่กี่ ตั้งแต่ 96 90 เต้าใดก่อ 92 กัปลงมาเนี่ย จ๋นเถิงภัทรกัปเนี่ย โอ้ย นะ ตึงบ่ป๊นตุ๊กข์นะครับเนาะ ตกหม้อนรกนะครับ ตกแล้วตกแหมนะครับ ต๋ายเป๋นผีก็ได้หนีไปเป๋นเปรตพ่องนะครับเนาะ ไปต๋ายเป๋นเปรตแหม ต๋ายจาก บางเตื้ออยู่ในอบายภูมิเนี่ย อยู่ในหม้อนรกแล้ว ต๋ายจากภูมินี้ไปอยู่ภูมินั้น ต๋ายจากจาติภวะสัตว์หม้อนรกแล้ว ต๋ายเป๋นเปรต ต๋ายเป๋นเปรตไปก๋ายเป๋นอสุรกายพ่อง แล้วแต่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ได้ต๋ายก๋ายเป๋นเปรต มาเถิงในภัทรกัปนะครับ นะ มาเถิงในภัทรกัป คนอื่นเปิ้นก็ได้ไป ญาติปี้น้องเปิ้นก็ได้ทำบุญสุนตานไปหื้อ ก็ได้ฮับบุญสุนตานไป แต่ตั๋วเก่าเนี่ย บ่ได้บุญหยังสักอย่าง ใค่ได้อย่างเปิ้นพ่อง จะเยียะจาใดก็ไปถามพระกัสสปะพุทธเจ้านะฮะ พระกัสสปะพุทธเจ้า พุทธเจ้าบอกว่า เออ จาตินี้อาจจะบ่ได้เตื้อ แต่ต่อไปในภวชาตินึ่งนะครับ ตี้มีพระพุทธเจ้าต๋นจื้อว่าโคตมะนะครับ มีสมัยพระพุทธเจ้าต๋นจื้อว่าโคตมะ จะมีญาติต้านคนนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือนายเสมียนนี่แหละนะครับ จะไปเกิดเป๋นกษัตริย์เมืองมคธ จื้อว่าพระเจ้าพิมพิสาร จะเป๋นผู้ตี้ทำบุญอุทิศไปหื้อต้านเถิงจะได้ฮับ อ่ะ หมู่เผยวันนี้ก็เฝ้ารอคอยว่า เออ เมื่อใดจะป๊นเนาะ พอพระกัสสปะพุทธเจ้าปรินิพพาน ศาสนามาเถิงช่วงนึ่ง แล้วก็อันตรธานนะครับ จะมีช่วงเว้นว่างห่างกั๋นไป ก็มีพระเจ้าอุบัติขึ้นมาแถมใหม่จื้อว่าโคตมะนะครับ แล้วกำนี้พอพระเจ้าโคตมะตรัสรู้แล้วไปโปรดไผพ่องนะครับ ไปโปรดปัญจวัคคีย์นะฮะ แล้วตี้สำคัญตั๋วละครเนี้ยนะครับ ปิ๊กมาละ ไปโปรดไผ ไปโปรดชฎิลสามปี้น้อง ซึ่งชฎิลสามปี้น้องนำโดยอุรุเวลากัสสปะเนี่ยนะครับ ก็คือสามปี้น้องตี้เกิดเป๋นปี้น้องร่วมเดียวกับพุทธเจ้าต๋อนนั้นนะครับ ตี้เป๋นลูกของพระเจ้าชัยเสนนะครับ นะ ก็สามปี้น้องนั้นนะครับ ตี้ได้ทำบุญหื้อกับพุทธเจ้าในต๋อนนั้น ก็ได้มาเกิดเป๋นสามปี้น้องนะครับ เป๋นชฎิลสามปี้น้องนี้นะครับ พุทธเจ้าก็ไปโปรดชฎิลสามปี้น้อง พอโปรดเสร็จก็ไปโปรดนายทะเบียนนะครับ นายทะเบียนนายเสมียนของสามปี้น้องเนี่ย ก็คือได้มาเกิดเป๋นพระเจ้าพิมพิสารนะฮะ แห่งแคว้นมคธนะครับ แคว้นมคธะนะฮะ เมืองราชคหะนะครับ ก็ไป พระพุทธเจ้าก็ไปโปรดชฎิลสามพี่น้องก็มาฮับเป็นสงฆ์ เป็นสาวกนะเป็นสาวกะของพระพุทธเจ้าไปนะครับแล้วกำนี้ก็มาโปรดพระเจ้าพิมพิสารเมื่อมาโปรดพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารก็ ทำบุญ ทำไปทำบุญสุนทานปกติแต่ บ่ได้อุทิศะมันว่าเพราะว่าทำตานมาได้นะฮื้อตานแต่บ่ได้อุทิศะ นะ บ่ได้หยาดน้ำหมายตานนะครับ กับนี้ เอ๊ะพระเจ้าพิมพิสารก็มาแล้วทำตานก็ทำแล้วพระเจ้าโคตมะก็มากันละครบแล้วแต่เป็นได้ถึงบ่ได้บุญถึงบ่ได้รับบุญกุศลเหล่านั้นไหนว่าพระเจ้าพิมพิสารจะอุทิศบุญฮื้อแต่วันนั้นพระเจ้าพิมพิสารบ่ได้อุทิศฮื้อลืมหยาดน้ำ ก็เลยไป แวดพระราชวัง หุยหุยวิดวิดนะครับเนาะโอ้นะ พระเจ้าพิมพิสารก็กลัวนะครับก็ไปถามพระเจ้าว่ามันเกิดอย่างขึ้นนะครับพระเจ้าบอกว่า อันนั้นก็คือญาติของท่านในอดีตชาตินะครับเนาะแต่ว่าท่านได้ทำตานแต่ไม่ได้อุทิศบุญฮื้อเตื้อก็เลยทำตานใหม่นะฮะเนาะฮื้อตานแถมรอบนึงนะครับพอฮื้อตานแถมรอบนึงรอบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็มีการหยาดน้ำใหม่ตาลนะฮะหยาดน้ำใหม่ตาล แล้วก็พอหยาดน้ำใหม่ตาลแล้วอุทิศไปฮื้อเพศเหล่านั้นนะครับนะเพศเหล่านั้นก็ได้รับบุญกินบุญตานนะครับเนาะก็เข้าสู่ซึ่งสุขนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเนาะ แล้วในช่วงเดือน12ปีของเขาเนี่ยจะ อ้างถึงเรื่องราวเหล่านี้นะครับ อันนี้ก็ยังสงสัยว่าในของธรรมเมืองบอกว่าพอถึง12เป็งพระเจ้าพิมพิสารก็จะได้ทำบุญนะครับเนาะแต่ว่ามันจะเป็น12เป็งแต่ก็ ไม่ได้กล่าวถึงนะครับเนาะก็ บอกว่าช่วงระยะเวลาที่เพิ่นทำบุญน่ะมันเป็นช่วงเดือน12ก่อนะครับ เนาะ อันนี้ก็เอามาฝากปันกันเรื่องราวเหล่านี้มันจะ ไปต่อกันก่อหรือ การทำบุญไปให้ผู้ล่วงลับเนี่ย มันก็เลยเกิดมา มันก็เลยมาเกิดการเครื่องหมายเท่ากับเกิดขึ้นก่อนะครับซึ่งในความหมายของคนบ้านเฮาอ่ะเฮาก็คือในช่วงเดือนเนี้ยบอกว่าเมืองผีเปิดแล้วก็เปิ้นมาห้ามพกกินขอตานนะครับ นะซึ่งมันเหมือนความเชื่อของจีน ที่มาห้ามพกกินขอตานก็เลยทำบุญไปให้คนตายแล้วคนตายเนี่ยก็คือผู้ที่ล่วงลับไปนะครับผู้ที่ล่วงไปตกไปแล้วนะครับ ก็คือคำว่า ปัตตะเนาะ ปัดนะฮะ ปัตตะ อย่างคำว่าบิณฑบาตนะฮะ ตกก้อนข้าว ก็คือคนตี้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็เลยเป๋นจากปัดเป๋นเปตะนะครับ เปตพลีนะครับ เปตพลีก็คือก๋านทำบุญอุทิศไปหื้อผู้ตี้ล่วงลับนะครับ เพราะความหมายจากผู้ตี้ล่วงลับก็มาเป๋นเปรต และเป๋นเปรตของพระเจ้าพิมพิสารในตำนานว่าไว้นะครับ ก็เลยเกิดเป๋นเรื่องก๋านผนวกเข้าเรื่องราวเข้าตวยกั๋น ก็อันนี้ถามไว้ก่อนนะครับ นะ แต่เรื่องราวเหล่านี้เนี่ย มันเป๋นตี้มาว่า เอ๊ะ ก๋านตี้เฮาได้อุทิศทำบุญไปหื้อผู้ตี้ล่วงลับไปแล้วเนี่ย เปิ้นก็จะได้ฮับผลบุญสุนตานในสิ่งเหล่านั้นนะครับ ทำบุญแล้วอุทิศ กล่าวคำอุทิศไปหื้อญาติโตยนะครับ ต้องกล่าวคำอุทิศและหยาดน้ำนะครับ ซึ่งมันเป๋นก๋านกระทำตี้อยู่ในเดือน 12 ก๋านอุทิศหาคนต๋ายพอดี มันเป๋นเรื่องตี้เหมือนจะเท่ากับกั๋นนะครับเนาะ ก็มันเป๋นก๋านผสมก่อนะเนาะ อันนี้อาจจะเป๋นคำถามว่า เอ๊ะ มันเป๋นก๋านเรื่องราวก๋านเอาพุทธเข้าไปผสมเรื่องความเจื้อดั้งเดิมในพื้นที่เหล่านี้นะครับ พอได้ฮับพุทธศาสนาเข้ามา เรื่องราวตี้มันก๋านอุทิศไปหาคนต๋ายก็เลยไปผูกโยงกับเรื่องราวก๋านอุทิศบุญของพระเจ้าพิมพิสารในสมัยนั้นก็นะครับนะ อันนี้ก็ฝากกั๋นไว้ตวยนะครับ แต่เรื่องราวเหล่านี้ได้ฟังกั๋นแน่ๆ นะครับ ใผตี้ได้ไปฮับฟังทำบุญ 12 เป็งนะครับเนาะ ทางพวกนี้ก็จะได้นำมาอ่านหื้อกั๋นได้ฟังนะครับเนาะ โดยเป๋นสำนวนเมือง แต่ใผตี้อยากจะอ่านตี้เป๋นแบบสำนวนตี้เปิ้นแปลมาอยู่ในอรรถกถาเนี่ยนะครับนะ สามารถที่จะเข้าไปเสิร์ชได้ในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งมันจะเป๋นเว็บ เป๋นพระไตรปิฎกตี้เป๋นออนไลน์เนี่ยนะครับเนาะ ไปเสิร์ชกั๋นได้นะครับ ซึ่งอยู่ในอรรถกถาขุททกนิกาย เปตวัตถุ ปฐมวรรค ติโรดะ นี่นะ มันจะโรได้ยังไง <laughs> นะ ติโรกถะนะฮะ ติโรกถะเปตวัตถุนะครับ ติโรกถะเปตวัตถุก็เข้าไปเสิร์ชกั๋นได้ หรือว่าจะเปรตของพระเจ้าพิมพิสาร ญาติพระเจ้าพิมพิสารนะครับเนาะ ก็จะขึ้นมาอยู่นะครับนะ เรื่องราวเหล่านี้อ่านม่วนอยู่นะครับนะ ก็ลองเสิร์ชกั๋นได้นะครับ เอาละ ก็หยิบยกนำมาฝากต้อนปันกั๋น เวลาจะหมดแล้วนะครับ เวลาเสี้ยงแล้ว แล้วก็ลากั๋นไปในช่วงนี้ก่อนละกั๋นนะครับ ฟังกั๋นผ่านป๊นไปนะครับ เรื่องราว 12 เป็งและเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสาร มันจะ ซุปไปด้วยกันได้ก่อหรือว่าซุปไปด้วยกันได้อย่างใดก็ต้องฝากพี่น้องหมู่เฮาที่รับฟังกันอยู่นะครับนะช่วยกันไป สืบค้นนะครับเนาะว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างไรมันจะแต้บ่แต้นะครับเนาะอันนี้ก็ฝากกันไว้ตัวนะครับส่วนเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวไหนก็ติดตามลำตัวกันในรายการนี้นะครับตังจ้องตังนี้ มากันแน่ๆแต่ เมื่อใดก็ว่ากันกันเนาะวันนี้เจ้าดีมีใจเจ้าท่านทุกคนครับผมสวัสดีครับ